เสียเงินเยอะแต่มันขายได้อะค่ะแต่มันต้องลงทุนเยอะอะแล้วใครจะอยากทำมันผิดการที่มันจะสนับสนุนว่าให้พลังใช้พลังงานหมุนเวียนพลังงานแสงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เราก็เลยถามว่า ปกติแล้วเนี่ย อัน การไฟฟ้าเนี่ยเป็นคนออกกฎหรือใครออกกฎ เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าเป็น กระทรวงพลังงานเป็นคนออกกฎตรงนี้ที่ขายได้หรือขายไม่ได้ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ทีแรกเราก็คิดว่าเราอยากทำเนาะพอเราเจออย่างนี้ปุ๊บเราก็เลยพับหมอนเลย <laughs> เพราะว่า
ออสเตรเลียเขาออกคนสำรวจว่าเขา
หนึ่งลงทุน 600,000 สองกว่าจะได้คืนมันก็นานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราใช้ไฟตอนกลางคืนเยอะเราไม่ได้ใช้ไฟตอนกลางวันเยอะอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีแบตเตอรี่พอแบตเตอรี่มันก็มีอายุการใช้งานแล้วแบตเตอรี่มันก็แพง
ท่านผู้ชมไม่มี
ก็เลย งั้นเราไม่ทำละเราก็เลยว่า อยากจะให้ทางกระทรวงพลังงานเนี่ยไม่ใช่อยากให้พวกเราเนี่ยค่ะคือที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยกันกดดันกฎหมายตรงนี้ให้แก้ช่วยกันได้ไหมคะเราก็จะอยากทำค่ะ <laughs> เพราะว่ามันค่าไฟก็ต้อง20,000กว่าอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็ขอฝากตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับผม